สิบเมตร
เกกี้
ค่ะ
เรา
บนสันภูพุ่นล่ะ
ค่ะ
ก็เกกี้
พญานาคนี่เริ่มปั้นเมื่อใดก่อนค่ะอาจารย์คะ
รอสร้างยังให้กำหนดมือบ่ได้
โอ้รอสร้างเนาะรอสร้าง
สร้างแม่นถ้าสร้างเข้ามาก็คือลงมือเลย
อืม
มันก็เห็นหรอก
มันขึ้นอยู่กับสร้าง
ค่ะ
มันตัวใหญ่
ค่ะ
ปั้นใส่บ่อนั่นแหละบ่อที่เห็นน่ะ
ค่ะบ่บ่ที่ไปถ่ายเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
เกี่ยวก้อนหินเลย
ค่ะ
มุจลิน
ปู่มุจลินนะคะ พี่น้องเด้อค่ะ
เพิ่นมาจากอันคำชะโนด
ค่ะ
ผมอยากมาอยู่หั่นตอนนี้เพิ่นจำภาษาอยู่หั่นน่ะเพิ่นจำเพิ่นขึ้นมาอยู่ถ้ำอยู่ในถ้ำเนี่ยล่ะ
ค่ะ อืมอืม
อยู่ไสก็มีแต่เลขแต่เบอร์เถอะบุนี่
ห้อยมันหากินน้ำเหล็กแล้วกูมือบ่
โอ้ยสมัย
หากินน้ำเลย
บ่มีเลขอยู่บ่ได้เลยกูมือ
สมัยนี้ลองตัว
บ่ได้สร้างแล้วบ่เป็นบ่แล้วทุกเที่ย
ค่ะ
บ่มีเลข
ถ้าบ่มีเลขมัน
บ่ได้สร้าง
มันช้านะอาจารย์บัดนี้ไทบ้านเพิ่นก็
มันได้หน่อยมัน
เห็นบ่
มีเงินผู้ละ10ผู้20หนึ่งเนาะ
อันนี้เพิ่นใจใหญ่นี่คันตึกเลข
ค่ะ
ว่าเลขเข้าบ้านเขาเรือล้านกว่าพุ่นละ
นะ ผู้ซี่ผ้าขาวเป็นยังไงสมัยนั้นได้
ค่ะ
ซื้อมานี่
จังมา
อือ
บางสิบปีนี่ล่ะ
ย้อนเงินนี่ย้อนเลขอยู่นะ
ค่ะ
ก็สิเบิดแล้วแหล้วบางสามแสนนี่อย่างหน่อยเด้อ
โอ้ยันบ่อยู่
ยังบ่ถือถือกับยังถือซ้ำพอดีเคาะเข้าหัวได้ยัง
ว่าคันมันงวดนั้นคันออก083นั่นบ่เป้าหลายสิบล้าน
อืม
มันออกมาออก 093
เคาะเข้าหัวจังได๋สืบ
เนาะ093มันพลาดไปแต้มหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะอ่า
โอ้ตอนนั้นกำลังกำลังเฮ็ดฐานพระแก้ว
ตัวมันถือ
ค่ะ
ตัวมันถือเขาบ่ได้เอามาให้เบิ่ง
อืม
ออกฐานพระแก้ว
วังหนึ่งหั่น
ค่ะ
เอาแต่อันบ่ถือมาให้เบิ่ง
แต่เมื่อเมื่อ เมื่อเฮ็ดฐานมือแรกนั่น
ค่ะ
โอ้น้ำเป็นจังซี่เนาะนี่ว่ามันหลายโพดก็จะมาให้เบิ่งน่ะ
มือบวงสรวงอ่ะ ก็ 71 สงกรานต์
ค่ะ ค่ะ
71
ค่ะ
71ก็ออก71น่ะถือเบิดที่บ่เดือนน่ะ71
ค่ะ อืม ค่ะ
โอ้อันนี้มันสิลืมแล้วนี่
เขาอยู่ได้อยู่หั่น
อืม
แต่เพิ่นลงมาก็ได้อยู่
เติม เพิ่นลงมาคันเพิ่นลงได้อยู่
ค่ะอ๋อค่ะ
ช่วงนี้เพิ่นไปเที่ยวอยู่
คันเพิ่นลงมาน่ะอันได้การ
แต่เพิ่นจำพรรษาอยู่หั่นเพิ่นอยู่หั่น
ค่ะ
บ่คิวบ่แน่บ่นอนจักเป็นจังได๋
อืม อาศัยอาศัยบารมีว่าอ่า
วาสนา บุญ วาสนาบารมีนี่มันพอซ้ำนี่บ
วัดถ้ำ พระภูพานทองนะ
พอได้อยู่อยู่หั่นพอได้อยู่
่
เนาะอาศัยบารมีวัดพระเอ่อพระเพิ่นก่อนนี่ วัดภูพานทองนี่ก่อน
วัดน้อยๆน่ะอยู่หั่น
ค่ะ
หลวงปู่พันโยชน์
อืม
ไม่ใช่พัน
ปู่พระพันโยชน์
พัน
ค่ะ
ปู่พระพันโยชน์บ่แม่นพันทอง
โยชน์แต่มันพันทอง
เออพันโยชน์แม่นบ่ค่ะ
ปู่พันโยชน์
ปู่พันโยชน์เนาะค่ะ โอ้ที่เพิ่นพาให้โชคให้มา
เป็นองค์ใหญ่อยู่หั่นล่ะ
ค่ะ
อันปู่ใหญ่อยู่หั่นเป็นพันโยชน์
เพิ่นอยู่เทิงพุ่นน่ะ
โอ้ค่ะ
แต่เพิ่นลงมาน่ะมีโอกาสได้รถ
อืมค่ะ
อยู่หั่นน่ะบ่
ใส่อยู่ศาสตร์เพื่อจะเข้ามาอยู่ในถุงเด้อ
องค์ใดก็อยู่ยาก
ค่ะ อืม
พระน่ะ
ค่ะ
อยู่ยาก
เพราะภูมิเพิ่นแรงบ่ค่ะ
แฮง
แรงกอืมค่ะ
โอ้ย
อาจารย์อยู่หั่นได้ก็เพราะว่าในอดีตชาตินั้นเป็นลูกเจ้าเมืองอยู่หันก็เลยได้ขึ้นไปอยู่หัน
ค่ะ อืม
ขึ้นไปเมื่อแรกก็ลงถ้ำเลยเพิ่นพาลงถ้ำเลย
ค่ะ
ลงไปเมืองเมือง
อืมค่ะ อืม
เป็นลูกเจ้าเมืองเก่า
ค่ะโอ้
เลยได้ขึ้นไปอยู่หัน
ก็สิได้เฮ็ด
ว่าขึ้นไปได้สองพรรษาถามหลวงตายังมันเปลี่ยนซำไหนวัดพูน
ค่ะ อืม
กับไปกี้เขาจนตื่น
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนก็อยู่หั่นแหล้วรู้จัก
แต่ก่อนหลวงตาก็อยู่หันล่ะ
ค่ะ ค่ะ
บ่ทันมีหยังนี่
ก็อยู่ก็เลยย้ายมาอยู่กับป่าอยู่ค่า
โอ้
บัดนี้
ค่ะ
เขา
อาจารย์ขึ้นไปได้สองพรรษาผ่านมาเนี่ย
ให้อาจารย์เพิ่นก็ไปอยู่แทน
ค่ะ อืม
ตึมเลย
พระครู่น่ะมันไปอยู่ไส
อยู่ในบ้าน
อยู่ไอ้โพนกเป้า
ในพงเป่า
กุหลับ
เฝ้าวัดบ้านบ่
ในวัดบ้าน
อืม
มีวัดเดียวนะครับ
อืม
ก็เลยเพิ่นเข้าไปหันก็เลย
ผมไปขอนอนน้ำปะไปดูไป
ที่เพิ่นนั่นที่เพิ่นนับถือน่ะเพิ่นไปอยู่วัดภูพันทองได้สองปีแล้วว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
อ่าลูกศิษย์เพิ่นน่ะเพิ่นเลยนำขึ้นไปหมู่บ้าน
โอ้ โอ้
ไปพ่อปู่โอ้ยปู่มาอยู่พี่อีหลีเพิ่นว่า
ว่าอืม
อ่าก็มันถึงว่านี่จัง
เพิ่นเห็นเพิ่นเขา
โอ้
มาอีกงวดหน้า
เป็นอันนั่นเขาเป็นถ้ำ
ขนลุก ขนลุก อาจารย์ ขนลุกซาบ ๆ อยู่ เนาะ
เพิ่นนำขึ้นไปเพิ่นว่าที่ขึ้นไปอยู่ภูพันทองอะเด้อสองปีแล้วเพิ่นว่าน่ะ
เออ โอ
ลูกศิษย์เพิ่น้น่ะ
ลูกศิษย์เพิ่น
เพิ่นได้นำขึ้นมาบัด
อืม ๆ ค่ะ
ปู่น่ะตะกี้เพิ่นอยู่พุ่นน่ะคำชะโนด
อืม ค่ะ
ว่าไปอยู่อันวัดถ้ำพระอยู่ภูพวนทอง
ค่ะ
เพิ่นเลยนำมาเมื่อวานนี่
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่มาพ้อ
ค่ะ
โอ้เพิ่นมาเห็นโอ้ปู่มาอยู่พี่อีหลีซั่นสองพรรษาแล้วว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ อืม
เพิ่นขึ้นมาพี่มาจากคำชะโนด
ค่ะ
มุจลิน
อืม เออเพิ่นได้พาเฮ็ดพาสร้างมันก็ไปไวเนาะอาจารย์เนาะ
เพิ่นมาเห็นว่า
คันเพิ่นได้มาช่วย
ไปไว้ดิไปเบิ่งได้เป็นหยัง
นะ แนวบ่เห็นโตนี่ล่ะแฮ่ง
ว่าแล้ว
ขนาดดวงตาเที่ยวไปอยู่เรื่อยยังว่าปาดเพิ่นว่า ว่าเป็นเสกเอาพุ่นแหล้ว
เจ้าอยู่ไสล่ะเพิ่นมา ผมคนบ้านนาบอนนี่แหละครับ คนอื่นมามามันพระครับ
จักเวลาคุยน้ำเพิ่นน่ะคันเรารู้จักข้อคิดน่ะ
สี่คนนี้อย่างนี้เขาจะเอาไปอยู่น้ำสี่ปีนี่
หนึ่งเพิ่นพาเพิ่นไป
ค่ะ
เราได้ความรู้เดะ
ธุดงค์ไปนั่นเพิ่นอาศัยน้ำ
ค่ะ
บ่แม่นว่า
ซักผ้าครับ
มาหมู่หลายๆ
อืม
ซักผ้าซักแพรตาก
จั่งซี้ มันก็ขึ้นอยู่กับคนล่ะวะคัน
ครับ
ค่ะ
คนบ่จำเอาข้อคิดมันก็บ่ได้
ทั้งหมดมันผ้าทั้งอื่นผ้าเจ้าของอยู่เขตเขามวงน้ำกันอยู่
ค่ะ ผู้สิเติมผู้สิ
ยังบ่
แม่น
ตักตวงเอาบ่เนาะ
จักอยู่ติ
ที่ไร่
แม่น
ค่ะผู้สิศึกษาบ่เนาะค่ะอาจารย์
ว่าสิเพิ่นเว้าอิหยังออกมานะเราวิธีการของเพิ่นนี่เราสิจำเอาบ่
ค่ะ ค่ะ
อ่านหนังสือบ่ออกเดะนี่
ค่ะ โอ้ แต่มันคือสิมาเก่งแต่ซั้นเจ้าค่ะ
แต่ จักแหล้ว
หัวจำ
ว่า
บ่จำพร้อมผมนั่นหลวง
จะได้หัวจำ
บ่เก่งนี่
ตา
อืม
บ่เก่งบ่จำพร้อมหัวจำก็บ่จำแต่
อืม
บ่
อืม
ว่าไปเรียนหนังสือเพิ่น
อืม
หัวหัวบ่บ่แม่นหัวจำ
สอบได้ที่หนึ่งอยู่
อ๋อ
เรียนเรียนปปส
หัวได้ยินดู
เออ
ได้ยินอยู่ได้ฟังดูมันเลยจือ
จื่อ
จังซั่นก็มีเด้
ค่ะ
เพราะว่าบ่เก่งหนังสือ
เออ
ค่ะ
ฝึกแต่เกิดแล้ววันนี้
อืม
จนเขาบ่ส่งเรียน
ฝึกบ่หนาคือกันกับ
เซาป .6 นี่แหละ <laughs> ป .6 แล้วบ่คิดว่าคะแนนสอบได้51 เนี่ย
จังว่าว่าหลวงปู่ไปอยู่มันบ่แม่นหลวงปู่
กำนันหลุนนั่น
51
นะมันมีพระครู
บ้าน
สี่ห้าพรรษาเรียนแต่
แต่บ่จักอะไร
อ๋อ 4-5
ว่าคนหัก
อยู่นำกันอยู่
โอ้
คนหักบ่เชื่อ
นามสกุลนรธาตุแม่นเบิดนะ
คือจั่งว่า
เออ
ครับ
พระอาจารย์เหลียวเห็นคือจั่งว่าบวชมาโดนมาเหิงแล้วจั่งซี้น่ะค่ะ
เฮียนก็อยู่ติดกัน ใกล้กัน
มามาเหิงแล้ว
แม่น
เขาไปส่ง
บ่คือบวชใหม่ บ่ว่า
มันเป็นบุญเก่า
3-4 พรรษาแหมค่ะ
ว่ากันลูกยายมวยรู้จัก
เป็นบุญเก่า
คือว่าแบบ
นะไปเพิ่นไปอยู่เรื่อยอยู่สมัยนั้น
มันเป็นบุญเก่า
หน้าตาพระอาจารย์แบบอิ่มเอิบแบบเหมือน
ไม่ใช่ไข่อยู่หั่นเนาะไม่ใช่
เออ
เป็นบุญ
แม่อยู่
พระ
เก่า
แม่อยู่หั่นเนาะ
ที่บวช โดนเลยล่ะ
เรา
คิดว่าหลายพรรษาคักกว่า
ไผก็ว่าบ่โดนประมาณ
เรา
นั้นแล้วเดะ
ค่าก็อยู่หั่น
5-6 พรรษามีไผเชื่อดอก
ค่า
ค่ะ
เนี่ยข้าก็อยู่หั่น
ค่าก็อยู่หั่นล่ะอยู่หั่น
เทิงในการพระอาจารย์เฮ็ดการสร้างอยู่วัดเอ่อก็บ่แม่นธรรมดาเนาะอาจารย์เนาะ
ใจให้อยู่บ่ปากย่างหนี
มัน
ไปอยู่วัดบ้าน
บ่ให้นอนหรอก
แต่เฮียนเพิ่นก็อยู่ใต้ลงไปอ่ะนี่ล่ะเฮีย
สองปีวัดบ้านก็เรือน
ค่ะ
นอาจารย์นั่น
ศาลาหลังบางใหญ่แล้ว
จักแล้ว
ค่ะ
ศาลากัน
อืม
กับพระแก้วอีกสามองค์
บ่รู้จักผีจักขีดจัก
ก็อยู่คุ้มเดียวกันนั่นน่ะ
ค่ะ
ปีแรกสั่งศาลาปี
คุ้มของมันอยู่ทางใต้พุ่น
ค่ะ
สองเอาพระแก้วมา
อยู่ ตั้งไป
ค่ะ
ปีที่สามมาขึ้นภู
สนามบิน
ค่ะ
ย่านไปลักของ
วัดภูเพิ่น
อืม
บ่
บ่สำบาย
ค่ะ
โอ้
มันมีเหตุได้ขึ้นมา
ยคนจังซั่น
เพราะ
อ๋อ
นิสัยแบบนั้น
เพราะว่าเพิ่นว่าเป็นเจ้าของ
บ่ให้คนเข้าไป
ค่ะอ๋
ก็เลยได้เข้ามาเพิ่นไป
ใกล้
อค่ะ
เอิ้นมาไปนำมาได้
ค่ะ
พระขนาดพระ
มาอยู่
อืม
ยังบ่ให้เข้าไปอยู่
ฟังพระก่อนเพิ่นก็ลงมา
ค่ะ
อันไล่กันแท้ๆมี
จมแล้วล่ะ
อืม
ห้อยบ่ได้เฮ็ดได้สร้าง
แต่ลูกแต่หลานเจ้าของบ่ได้เด้อ
มีแต่สิหนีแล้วว่า
ไทยสร้างไทยหยังเขามาขายของไม่
สิหนีไปไสเพิ่นว่า
ค่ะ
ต่างๆอยู่วัด
บ่ให้ไปหรอกไปก็เก่าอยู่
เออ เป็นลูกเจ้าเมืองเก่าเลยได้มาเฮ็ดมาสร้างอยู่หั้น
แต่ว่าหนองยาง
ย่างกับพี่น้องหลายคือ
เนาะค่ะเนาะ
ปืก็
กันน้อง
เออ
เฮ็ดบ่ได้
ย่างแถวน้องย่าง
เออเหมือนกับเขาเจ้าว่ามันเป็นที่ของ
ไปหนองย่างเนาะ
บ่ตรงนั้นบ่มีไผลงได้เลยนะ
ไผของ ค่ะโอ้
บ่นาคอะมีอาจารย์ลงได้ผู้เดียว
บ่
แต่ว่าน้องย่างแทบแทบว่าน้องย่างเนี่ยอยู่อยู่คุมใจคือคุมเหนือ
อืม อืม
อันไหนครับคล้องผมได้นั่งอยู่สุพรรณผมได้เพิ่นบอก
ก็ยุค มาจากบ่
จัก
มานะ
ค่ะ
พ่อเพิ่นนั่นน่ะ
มาบอกลูกศิษย์นะ
โอ้
ว่ามีพระอาจารย์องค์เดียวเด้อลงบ่อนี่ได้ว่าซั่น
ว่าจักแล้วบ้านเก่าผมได้นั่นน่ะ
อ๋อ
ผู้อ้วนขาวๆนั่น
โอ้บ่อที่เรา
นอกนั้น
เราก็เคยไป
สิปั้นพญานาคค่ะ
แม่น
ไปอยู่เรื่อยอยู่ที่
อ๋อค่ะ
มันต้องย่องเตือนมันต้องย่างเหนื
สิเฮ็ดหยังก็ตามต้องให้ผู้นี้
ค่ะ
จุดธูปบอกลงไปได้
อย่างเตือก็ลงไปทางนั้นน้องย่างเหนือขึ้นมา
โอ้ค่ะ
คันเพิ่นบ่ลงก่อนน่ะลงบ่ได้
ทางนี้
แต่จะร้องเนาะ
ค่ะอือ
มีอันเป็นไปโลด
ซุ่มพ
ผู้
ๆค่ะ
ญกุดไป
สัมพันธ์
ว่า
นอนแท้ละ
อืม
คนบ่เชื่อลงไปกับ
ฮะ
เพิ่นพากันอยู่เทึง
เป็นไข้อยู่เป็นปีก็บ่เซา
โอ้คันบ่เชื่อเนาะ
หลวงตา
แม่น
เออ บ่เชื่ออย่าลบหลู่จั่งซี้แหละเนาะอาจารย์เนาะ
หลวงตา ซุ่มพญกุดเพิ่นไปนอนแท้
ลงบ่ได้ได้สร้างให้เพิ่น
บ่เรียอยู่ทำ
เพราะมันเป็นลูกเจ้าเมือง
ค่ะ
เว้า
เก่าเพิ่นล่ะ
ค่ะ อืม
เว้าว่ามีหม่องลง
เพราะอาจารย์เพิ่นมาจากนครพนมเพิ่นมาเบิ่งให้
ปิดไว้หรอแม่คืออย่างนั้นปิดเทียนปิดแล้วบ่
ค่ะ ยังทันได้ได้ 10นาทีอยู่
เออเป็น
โอ
กำลังฟังพ้ญานาคอยู่
ย
พญานาคออกฤทธิ์อยู่
แล้ว ค่ะฟังพญานาคออกฤทธิ์อยู่ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เดี๋ยว
บ่เชื่อก็ลองก็ได้บ่น่ะลงไปเลย
อืออืม
ลองมาเลยมาเก่ง
ฮ้วยบ่เป็นตาลองปานใดเดะ
คันบ่ได้ถือขันกลับมานี่บ่
ค่ะ
บ่มีทางเซา
อืม
อย่าไปนั่นวัดพูน
อืม
ค่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
อืม
อาจารย์นี่คันแม่นอาจารย์บ่ขึ้นมาอาจารย์ใหญ่คันแม่นอาจารย์บ่ขึ้นมาอยู่นำน่ะได้จี้
เออ
ค่ะ โอ้
เพิ่นบอกเลย
อาจารย์พูดน้อยๆพูด
ค่ะ
ผู้นี้ขึ้นมาค้ำไว้
ไปมัน
ค่ะ อืม
ให้เพิ่นเป็น
อาจารย์
ค่ะ
หัวหน้าเม่นเฝ้าทรัพย์ซื้อหรอก
เป็นผู้เฝ้า
อืม
ทหาร
เป็นผู้สม
ค่ะ
ทหารเอก
ผู้สมเฝ้าเป็นทหารอีก
อ้อ โอ้ เฝ้าสมบัติไว้หั้น
คันอาจารย์บ่ขึ้นขึ้นไปบ่ทันน่ะคือได้จี้เพิ่น
แต่ว่าเฝ้าไว้ซื่อๆนะเฝ้าไว้แทนมาถ่า
เออ
เพิ่นได้จี้เพิ่น
เอาไปต้มอีกนี่
อืม
ว่าอาจารย์เพิ่นมาน่ะมื้อน่ะ
โอ้ยไออีกออกหอกหอกเนาะ
ปู่ลงมาเลยปู่อาจารย์เพิ่นมาน่ะบัดนี้นี่เชิญปู่ลงมาคุยกับอาจารย์เพิ่นเด้อ
ค่ะ
เว้าบ่พอนาทีเด้ขึ้นเลยอาจารย์น่ะ
ยังว่าใครแน่เสาอยู่นี่
อ้อ
ทันทีเลย บอก
บ่ค่ะ
แม่น
อืม
เรายังสบายเราอยู่
บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นชี้เลยอาจารย์ว่าซั่นคันท่านผู้นี้บ่มาขึ้นมาซอยอาจารย์น่ะบอกมาค้ำไว้ได้จี้แล้วว่าซั่นแต่ปีก่อนนี่ว่าซั่น
โอ้ ค่ะ
พอขึ้นมาได้สามเดือนแล้วก็บ่เป็นหยังเลย
อืม
สบายแต่กี้เบิ่งถามแม่หลวงตา
ค่ะ
แล้วป่วยเที่ยวเข้าแต่โรงพยาบาล
เขา เธอถึง
อืม
ขับรถเนี่ยสมัยนั้นเพิ่นเพิ่งขับรถไงขับ
มันหลายอย่าง
ค่ะ
รถบิณฑบาตเนาะ
บ่ได้อาจารย์ขึ้นมาอยู่เนาะแล้วก็ไปหาหมออยู่แต่ว่าเซามาเลย
ลงมือกันขับรถเข้าไปอยู่ข้าวนะครับ
อืม
เซาเลยเราเป็นโรคหลายอย่าง
เหงา
ค่ะ
หอบหืดทั้งโรคหัวใจ
นอนหลับ
น้ำหอมเจ้าได้
หลับ
ค่ะ
สามก้อนไปยิ่งมาเข้าเลยนี่
มันจะขับรถ
อืม
โรคกันหัวใจขาดเลือด แต่ว่าไปรักษาเพิ่นหายแล้วอยู่นี่
ค่ะอ้อ
แต่แต่อาจารย์ขึ้นไปอยู่สองพรรษานี่แล้ว
ค่ะ
ปกติแล้วอยู่นี่
ใส่เนาะ
โอ้
มีหยังมีแต่โรคประจำตัวเรา
สบายแล้ว
อืมอืม
ไปแน่
แต่ว่าว่าจุหันว่าที่ว่าว่าที่อยากได้หยังมันได้เบิด
โอ้ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์เว้าไว้แล้วคือเอาปีละอย่างสองอย่าง
ค่ะโอ้ ปีละอย่าง
อืมแต่ปีหน้ามันจะเกิดขึ้นสองอย่างบัด
อือ เออ ปีหน้านี้ ปีหน้านี้มีโครงการใดแหน่เจ้าค่ะ
ไปปั้นพญานาค
โอ้ ปั้นพญานาคกับหอระฆังค่ะ
กับหอระฆัง
อ๋อค่ะ
หอระฆังมีเจ้าภาพมาจองนะที่สามอย่างพร้อม
อืม ค่ะ
พระพิฆเนศ
เขาจะเอามา
ก่อนสงกรานต์เขาจะมาถวาย
ค่ะ
จากระยอง
อืม
แสนเท่าไหร่แสนสี่บ่
ค่ะ
พิฆเนศจังมาทายเบิ่ง
ค่ะ ๆ
สีขาว อันนี้เพิ่นฝันเกี่ยว
ที่สำเร็จเพิ่นนะเขาจะเอามาให้
อืม
เพิ่นฝันอยู่ระยองพุ่นเฒ่าแก่ระยองฝันว่าอาจารย์อยากได้พระพิฆเนศสีขาวเพิ่นเลยขึ้นมาเลย
ค่ะ อืมค่ะ อือ ๆ
ขับรถขึ้นมามาถามอยู่วัด
ค่ะ
ฝันเกี่ยวอาจารย์ท่านแม่นหยังล่ะไม่ออกเพิ่นว่า
อืม
ว่าอาจารย์อยากได้พระพิฆเนศเขาน้อยได้ขึ้นมาถามเบิ่งอยากได้อีหลีบ่ว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
น้อยกันมีศรัทธาก็อยากได้อยู่แล้วอยากได้องค์ใหญ่ส่ำใดก็แล้วแต่ศรัทธาโยมนั่นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าสิเอาประมาณแสนกว่าเพิ่นว่า
เอาขึ้นมาสูงสูงๆเหมือนเป็นตะหนาวลงตะปีคือว่าหนาว
จะประมาณแสนสี่เพิ่
ไม่จงจะ
มันมันอากาศมัน
นขึ้นมาบอก
หนาว
สิอุ่นขึ้นแล้วเด้
เพิ่นเอารูปขึ้นมาให้เลือกเบิ่งว่าพระอาจารย์สิเอาลักษณะใด
ฟังในงานอากาศนะ
นะ
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเอาเอาปางประทานพรเด้อ
มันอุ่นขึ้นอุ่นขึ้นแล้ว มันบ่หนาวคือจังนั้น
ค่ะอ๋อ ค่ะ
แต่พุ่นก่อนสิแจ้งมันจังหนาวหน่อยหนึง
ราคาประมาณแสนสี่เพิ่นว่า
ค่ะ อืม
สินี่น่ะก่อนสงกรานต์
เบิ่งในงานอากาศอยู่
โอ้เพิ่นก็เลยมีศรัทธาสะมาศรัทธามาทางนั้นเนาะมาทางกรุงเทพเนาะค่ะเนาะ
มันไกลแล้วมันไกลหนาวมาแล้ว
ระยอง
โอ้ระยองระยอง
มาจากระยองพุ่นเด้
ค่ะ
ส่วนหอระฆังนี่ก็ออกพรรษาปีหน้าก็กฐินนั่นแหละเจ้าภาพกฐินเพิ่นสิมาสร้างให้
ค่ะ ค่ะ
อุ้ยพระสิบ่หลายบัด
มันขัดเขาบ่ได้เขาจะมาสร้างให้
ค่ะเขาสิมาสร้างเลยคัดบ่ได้เนาะค่ะอาจารย์อ่าอ่า
ตามศรัทธาเพิ่น
ค่ะ
ให้มันแล้วนะเถาะ
ค่ะ
แฮ่งอยากให้แล้วสามปีจะให้มันแล้วเบิดทั้งหลัง
ค่ะ
จักสิแล้วบ่แล้วล่ะสิแล้วงวดนี้ล่ะ870นี่ล่ะมันสิแล้วบ่
โอ้ ค่ะแปดเจ็ดศูนย์นี่เนาะอาจารย์เนาะ
เอาเรื่องการเนาะ
ค่ะก็ขอเอ่อบารมีขอเพิ่งบารมีเนาะค่ะอาจารย์เนาะค่ะแปดเจ็ดศูนย์นี่แหละขอขอสร้างโดยเฉพาะเลยเด้อค่ะ
แล้วมันตาจะ แม่น
พี่น้องเด้อขอ
บางคนก็บุญบ่ฮอดเด้อสามตัวฮอดแต่สองตัวเด้อ 70นั่นน่ะ
ค่ะเอ่อเจ็ดศูนย์เนาะค่ะสามโตวเพิ่นว่าอาจารย์ว่ามันสิ
บุญบ่ฮอดย้านบุญย้านบุญบ่ฮอด
ฮอดยากค่ะ ค่ะ ถ้าบุญบ่ฮอดเฮาก็เอาแปดเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ
อืม
พี่น้องค่ะ แต่แปดกับสามก็ลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องพระอาจารย์ว่าสามมันอยู่ไกลบ่ต้องไปเบิ่งว่าซั่นเพิ่นว่า
ไก่โพด บ้องรอดฟ้าแหล่ๆพุ่นสามนั่น
ค่ะ อ่าแต่ที่แน่ๆเจ็ดศูนย์นี่เราบ่พลาดพี่น้องค่ะ
แม่น
ค่ะสามตัวก็แปดเจ็ดศูนย์ค่ะ
ผู้ใดมาออกกำลังกายก็จัดไปศูนย์นั่น
อ่าผู้ใดมักเมื่อยมักแล่นเนาะค่ะ
มาออกกำลังกาย
ตรง ตรงกันกับปูยุค่าเฮาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะตรงกันกับปูยุค่าเด้อค่ะ
ธรรมดาเด้
พี่น้องค่ะหลวงตาสมุนไพรผู้ขาจดอย่างเดียวเลยบาทนี่ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์หลวงตา <laughs> ค่ะอ่าตรงกันนะคะพี่น้องเด้อมักเมื่อยมักออกกำลังกายค่ะ
อืมผู้ใดมาออกกำลังกายก็ศูนย์อย่างเดียว
ศูนย์อย่างเดียวค่ะ
เบิ่งกระดานใบใบหนึง
จ้ะ ไม่ได้ค่ะจะ
ใบใบใบรุ่นใบอันใบอันใบใบนี่บ่
เอาดีเนาะ
ค่ะไม่เนี่ยค่ะ
เอาว่างลง
จ้าสาธุเจ้าค่ะ
นี่แหละว่าว่าเท่าไดเนี่ย.